ปู่จ๋านมัสการค่ะ
นมัสการค่ะ
สาธุเจริญพร
ค่ะ
ไอ้ พรพารวย แล้วก็สุพารวย
แม่มพาโชคค่ะปู่มื้อนี้สามช่องเด้อค่ะ
แต่ประโชคดิ ไอ้ 6 7 9 6นะ
ค่ะ อันปู่อันที่มาที่ไปนี่เอาหยังเฮ็ดค่ะปู่เอาปู่ได้เฮ็ดเอาทางเงินห้างเฮาบ่หรือหยังค่ะ
อัน7 9 6นี่ กูนางเอา
โอ้นั่งเอาเนาะค่ะเนาะ
7 9 6แล้วก็มันก็มี7 1 6ตัวหนึ่ง
ค่ะ16มันบ่ค่ะปู่
เก่ามาเป็นหนึ่งนะ แม่ได้สองแถวได้สองแถวได้716
โอ้
796
ค่ะ
716 796
ค่ะ
นี่ได้สองแถวนี่แหละไอ้ ป้าไหน
ค่ะปู่
ลองไอ้นั่นเบิ้ง ได้สองแถวเนี่ย
นั่งนิมิตบ่ค่ะปู่
ของผู้ประเสริฐ กลับมาเกิด แมนนิมิตกลับมานิมิตไหมนิมิต กับไอ้ มันเป็น เงิน ไอ้เนี่ยนะ สวดเงินแบ่งข้าวนะ
ค่ะ
ได้716นะ716 761อะนะ
ค่ะ
แบ่งเก้า ก็ แล้วก็796เนี่ยมันแต่นิมิต
นิมิตว่าจังไดค่ะปู่เว้าสู่ ญาติโยมฟังนำแหน่ค่ะปู่เพราะเทื่อมันได้เวลา
นิมิตว่าเขามาเขียนให้เบิ้งอะนะ
ค่ะ
ให้เบิ้งเขียนให้เบิ้ง เดี๋ยวส่งให้เบิ้งส่งให้ป้อนเบิ้ง
ค่ะ
เขียน เอาเขียนให้เบิ้งเลยเขียนให้เบิ้งเป็นเลขเลยนะแต่ว่ามันก็จะ มันตีเป็นบ่นะ
ค่ะ
ตีเป็นบ่
โอ้เขา
ไอ้ 7
เขียนให้ตัวแดงบ่ปู่
แมน
โอ้เขียนให้ตัวแดง
ตัวแดงเดี๋ยวพูด
ตัวแดงจึ้งครึ่งเลยติปู่
แม่พูดแล้วพูดส่งให้เบิ้งแล้วพูดส่งให้เบิ้ง
ค่ะค่ะ
ผู้ก็เขียนไว้นะผู้เขียนไว้นะแต่ว่าจะตีเป็นบ่นะแต่ส่งทางไลน์ครับส่งทางไลน์บอก
ค่ะ
แล้วก็ ไอ้สองตัวนี้นะไอ้796 แล้วก็
เจ็ด
716
ให้ตัดเลนสลับ สลับไปสลับมาเนาะปู่เนาะ
แม่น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 อ่อนแม่น
ค่ะ
ลองไอ้นั่นเบิ่งลองไอ้
ลองให้ FC พิจารณาเบิ่งเนาะปู่
FC พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ เพราะว่าตัวเลข
ปู่ประเสริฐกลับมา กลับมาเกิดผงาดแล้ว กลับมาเกิดแล้ว บ่ต้องความบ่ต้องผงาดดอก มันดี มันดีเป็น ปู่ประเสริฐกลับมาเกิดอ๋อ
ทวงบัลลังก์คืนซะปู่
แม่น เออ แม่น เอาว่าไงๆ แล้วแต่พรสิเว้านะ
ค่ะ ปู่ประเสริฐทวงบัลลังก์คืน
ปู่ประเสริฐกลับมาทวงบัลลังก์
แต่เอาแต่ก่อน
แม่น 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 ทวงบัลลังก์คืน
ค่ะ ทวงบัลลังก์คืน แต่ก่อนอยู่อุบลกะ 10 บ้านซา ห้าบ้านลือก็แม่นปู่แล้วเนาะค่ะ
แม่น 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 จังหวัดอุบล
ค่ะ แต่ว่าแต่งวดนี้นี่นิมิตดีแม่นบ่ปู่
นิมิตดี นิมิตดี ปู่นิมิตว่าเขามาเขียนให้ เดี๋ยวปู่ส่งให้เบิ่ง
ค่ะ
เป็นตัวเลยนะ เป็นตัวเลย เป็นเลข คนโบราณมาเขียนให้นะ
โอ้ คนโบราณมาเขียนให้
เขียนให้ มาเขียนให้แบบ มันที่เป็นเลขอาราบิกแหละ แต่ว่ามัน บางคนก็สิเบิ่งบ่ออก แต่ว่าปู่จำได้ว่า 796
796
796 ก็เฮ็ด มันก็ตัวรองมา 76 มา 716 นะ 796 7 รองมา 71 716 761 นะ ตอนนั้นดีก่อน
ถ้าเฮาตัดเลขสองตัวนี่เป็น 16 กับ 96 บ่ปู่
แม่น แม่น เท่านั้น แม่น 16 96 เท่านั้น
16 กับ 96
แม่น 16 96 16 96 ต้องไอ้เสี่ยงเบิ่ง
ค่ะ ลองเสี่ยงเบิ่งเนาะปู่เนาะ ค่ะ
เสี่ยงเบิ่ง
เพราะว่ามัน
กำลังขึ้นจังหน่อย
ค่ะ ปู่ประเสริฐสิทวงบัลลังก์คืนได้ก็งวดนี้ล่ะปู่ หานิมิตดี ฝันดี แล้วบัดนี้ตัวที่ปู่มักเน้นๆ ให้แหน่จักหน่อยก็คือ ถ้าปู่มักส่วนตัวนี่ปู่สิเน้นไปทางตัวใดคะปู่คะ
716
716 เนาะค่ะ ตัวเน้นเนาะ
มักที่สุด มักที่สุด 16 716 761 เนี่ยนะ
ค่ะ
มักที่สุด มักที่สุด บอกให้ลูกศิษย์ซื้อตัวละหลายแสนบาท
ให้ว่าซื้อนี่ ซื้อนี่กะว่าได้เงินแสนนึงว่าทั่วไปเนาะปู่ ความมั่นใจ
นั่นเลย เดี๋ยวเอากันมันออกตัวนี้ปุ๊บ เดี๋ยวถ่ายรูปให้พอดมึงเลยว่าเงินแสนอีหลี
ค่ะ
ครับตัวนี้นะ
ค่ะ
บ่ต่ำก็ 3-4 แสนนะ ที่ว่า แล้วก็พูดถึงตะลูกศิษย์แต่ละคนนะ แต่ว่ามาหลายคนมันที่ มันทุกคน แต่คนน่ะเขาซื้อแล้วนะ ซื้อแล้ว
ค่ะ
แต่คนอื่นเขาก็ซื้ออยู่กัน ซื้อกัน มันก็เกิดอัศจรรย์อยู่กัน
ค่ะ ค่ะปู่
ที่ว่ามันมั่นใจมากๆนะ มั่นใจมาก ว่า 716 761
ค่ะ ก็ถือว่าเลข
ใช่ก็
ก็ถือว่าเลขงวดนี้ของปู่นี่กะทัดรัดแล้วก็หน่อยโตเนาะปู่เนาะ
แม่น ให้ตัว ให้นั่นเลย งวดหน้าให้ตัวเดียวก็ได้ พร
ค่ะ
งวดหน้า พรมีเวลาจังมาถ่ายต้นโพธิ์นะ
ค่ะปู่
มาเฮ็ดต้นโพธิ์
โอ้ สาธุค่ะปู่ สาธุ
อยู่ท่าคันโท อยู่ท่าคันโท
โอ้ อยู่ท่าคันโทเนาะปู่
งานอยู่ท่าคันโทงวดหน้า
ค่ะ
ตัวเดียวเลยนะ
ค่ะ ถ้าปู่ได้มื้อไปเฮ็ดมื้อใดก็ส่งพิกัดให้พรนำเด้อ พรหาพรได้มีโอกาสได้ไปถ่ายทำนำค่ะปู่
ได้ ได้ เดี๋ยว
ค่ะ เพราะว่ากลางค่ำกลางคืนก็บ่เป็นหยังเด้อปู่เด้อ เพราะว่ามีหมู่ไปอยู่ค่ะ มีหมู่ทีมงานไปนำกันอยู่ค่ะ
วันที่ 26 26
เพราะว่าก็ถ้าสมมุติว่าปู่สิใช้สมาธิใช้หยัง เฮาก็สิตั้งกล้องไว้จังซี่ค่ะ
แม่น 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 ตั้งกล้องไว้
ค่ะ บัดนี้ถ้าเป็นโตปู่มักสองโตก็คือสิเป็น 16 แม่นบ่ค่ะปู่
แม่น แม่น 16 61
16 61 กลับพร้อมเนาะค่ะเนาะ
แม่น แม่น มักตัวนี้มักละ ให้ลูกศิษย์ซื้อลอตเตอรี่ไว้ บ่แม่น 50 ใบบ่ ลูกศิษย์ซื้อ
แต่ถ้าสมมุติว่ามันมา 716 นี่ก็คือว่าเกือบล้านแตกเลยเนาะปู่เนาะ แต่ละคนเนาะ
แม่น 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 เขาส่งมาให้ปู่มันเขา มันไปเหมาหมดอยู่ เหมาหมดอยู่แผงเลย
ค่ะ
16 1771
ค่ะ
เดี๋ยวปู่ส่ง ได้
ค่ะ
เดี๋ยวเบิ่ง ส่งให้เบิ่ง ส่งให้เบิ่ง ส่งให้เลขที่ผม ที่ปู่เขียนไว้นะ
ค่ะ
มันต้องไอ้เอฟซีตีเบิ่ง
ค่ะ
ว่าตีว่า 796 นะ
ค่ะ 796 716 เนาะปู่เนาะ
716
ค่ะ
แม่น แม่น 7 71
บัดนี้ปู่
มันเขียนให้แบบนั้น
ค่ะ ปู่คะ บัดนี้ปู่ที่ผู้เพิ่นมาบอกนี่ เพิ่นเป็นรูปลักษณ์ลักษณะใดคะปู่
เป็นพระโบราณ
เป็นพระโบราณเนาะปู่เนาะ
อะไร หลวงตาเลย
โอ้ ค่ะ
หลวงตา ครูบาอาจารย์เลย
ค่ะ
มาเขียนให้เลย
ค่ะ
เขียนให้ เพิ่นให้ เพิ่นบอกว่าตีเอา ตีเอานะ
ค่ะ
เพิ่นตีเอา เขาเลยตีจริงๆ นะ เออ ใช่ ใช่ เพิ่นว่าจังซี่นะ
เพิ่นสิมาโปรดมาผายลูกหลานซะบ่ปู่
ย่านแม่นอยู่
เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเป็นโรคเป็นภัยเนาะปู่เนาะ หามัน
แม่นแม่น ว่าแม่น
เพราะว่าผู้ลางคนเพิ่นก็ออกบ้านออกซองบ่ได้จังซี่นะคะ ปู่ก็ถืก
แม่น
ถืกกัก
โชคนะ
ถืกกักโตกักหยังเนาะปู่เนาะ พอได้เป็นโชคเป็นหมาน พอได้เพิ่นได้ซื้อ
มันโชค หาบ่มีโชคนะ ทวงบัลลังก์คืน
ค่ะ
คือทวงบัลลังก์
ค่ะ
นะ แต่
ค่ะ งวด
อยู่ไสล่ะ อยู่ไสล่ะ บ้านบ่
อยู่บึงกาฬค่ะปู่
ติ โอ้ อยู่ไกลกับบึงกาฬ
อันเพราะว่ามื้ออื่นมีนัดกับทางน้องโบ เพิ่นสิจับปิงปองหั้นนะปู่ ก็เลยได้มาเฝ้าให้เอฟซี
โอ้ ได้ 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 มันขึ้นก็ไปบ่ พร
ค่ะ
เนี่ย ไอ้ลูกไผ่นำบ่ล่ะ
มา มา ปู่มา มานำกัน
เป็นหมู่กันเลยดอก
ค่ะ ค่ะ ทุ่มเทยังไงคือกันปู่ ทุ่มเทเพื่อเอฟซีล่ะปู่ อยากให้เอฟซีมีโชคมีหมาน
พรกำลังวิวขึ้นนะ ปู่เบิ่งอยู่วิวขึ้นอยู่
ค่ะ โอ้ สาธุ จังใดก็สวดมนต์เพื่อลูกเพื่อหลานเด้อปู่เด้อ จังใดก็ได้ บ่ใครมี บ่ได้ไปหา เดี๋ยวคันมีเวลาก็สิไปหาค่ะปู่
ได้ ได้ พร้อม ได้ ได้
ค่ะ
ทุกคนนะ
จังใดก็ขอเพิ่งบารมีปู่ได้เด้อค่ะ
ได้ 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 พร ได้ ได้ ได้
ค่ะ ค่ะ วันนี้ปู่คะ ทางทีมงานทางช่องก็สิขอบคุณปู่หลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่แบ่งปันแนวทางค่ะ
สาธุ สาธุ ขอให้ร่ำรวย ขอให้วิวใจวิวหลายๆ เด้อพร
ค่ะ
หลายแสนหลายล้านวิว ขอให้เป็นร้อยล้านวิวพุ้นนะ
ค่ะ สาธุ
สาธุค่ะ
เศรษฐีมหาเศรษฐี คนนำหน้าถือตาทั่วไป
ค่ะ
สาธุ สาธุ
ค่ะ สาธุค่ะปู่
สาธุค่ะ
ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ นี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะ จากปู่ประเสริฐเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ จังใดก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะ เลขของปู่เพิ่นนั่งได้คักได้แน่เนาะค่ะ โตแดงจึ่งขึ่งเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ 9 โอ้ย เว้าผิด กราบขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง 796 แล้วก็ 716 แล้วก็ 9616 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเน้นตัวหนักของปู่มั่นใจคักก็สิเป็น 716 ล้านแตกแน่นอนเนาะค่ะ งวดนี้ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ สำหรับเลขสองตัวก็สิเป็นเน้นที่ 16 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ คลิปนี้ท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้าถืกอกถืกใจจังใดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อแจ้งเตือนเวลาแอดมินลงคลิปด่วนๆ ก็สิได้เห็นนำหมู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกท่านเนาะค่ะ เฮงเฮงรวยรวย สุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ